สมรังสีออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ โดยเสนอให้มีการนำเงินที่ยึดจากเฉินจื้อ ประธานบริษัท Prince Group ซึ่งถูกสหรัฐคว่ำบาตรมาใช้ในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุยิงตามแนวพรมแดน ใช้สนับสนุนครอบครัวทหารในแนวหน้า และใช้จ่ายหนี้ให้กับชาวกัมพูชาด้วยค่ะท่าทีนี้มีขึ้นหลังจากเมื่อวันพุธผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาออกมาตั้งข้อสังเกตนะคะถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในกัมพูชาช่วงนี้ ว่ากำลังส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ โดยสมรังสีอ้างถึง2เหตุการณ์หลักๆที่เกิดขึ้นติดต่อกันค่ะนั่นก็คือการที่สหรัฐสั่งยึดทรัพย์เฉินจื้อเมื่อกลางเดือนที่แล้วก่อนที่ในอีก2สัปดาห์ถัดมาคุณผู้ชมสำนักข่าวบลูมเบิร์กจะออกมารายงานอ้างแหล่งข่าวนะคะว่ากัมพูชาอาจจะกลายเป็นประเทศแรกๆของโลกค่ะที่นำทองคำที่ซื้อมาใหม่ไปเก็บเอาไว้ที่ห้องนิรภัยซึ่งจดทะเบียนกับตลาดซื้อขายทองคำเซี่ยงไฮ้หรือ SGE ในเซินเจิ้นโดยสมรังสีตั้งคำถามนะคะว่ากัมพูชาปล่อยข่าวนี้เพื่อโยนหินถามทางหรือไม่ค่ะ แม้ว่ากัมพูชาจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอในการสำรองทองคำปริมาณมากๆแต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะสินทรัพย์ประเภทนี้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่องข้อมูลจากสภาทองคำโลกชี้นะคะว่ากัมพูชาสำรองทองคำต่ำที่สุดคุณผู้ชมตัวเลขอยู่ที่ประมาณ12ตันในปี 2012 นะคะก่อนที่จะทยอยซื้อจากต่างประเทศมาเก็บเอาไว้แทบจะทุกปีล่าสุดตัวเลขทองคำสำรองในไตรมาสที่3ปีนี้อยู่ที่ประมาณ54ตันด้วยกันแล้วกัมพูชาซื้อทองคำมาจากไหนนะคะข้อมูลจากธนาคารโลกระบุว่าเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วกัมพูชานำเข้าทองคำจากไทยและสิงคโปร์ก่อนที่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจะหันไปซื้อทองคำจากสิงคโปร์สวิตเซอร์แลนด์และฮ่องกงเป็นหลักค่ะแต่สมรังสีระบุว่าตัวเลขเหล่านี้ที่คุณผู้ชมเห็นไม่ได้บอกถึงปริมาณการซื้อทองคำของกัมพูชาอย่างแท้จริงค่ะ สมรังสีนะคะเขาไปอ้างรายงานการนำเข้าทองคำจากสิงคโปร์ของกัมพูชาในช่วงระหว่างปี 2012 ถึงปี 2017 ว่าอาจจะมีอยู่ราวๆ 407 ตันด้วยกันตัวเลขนี้ไม่ได้สะท้อนถึงสภาพโครงสร้างทางเศรษฐกิจของกัมพูชานะคะซึ่งไม่ได้มีขีดความสามารถในการสกัดทองคำและอุตสาหกรรมเครื่องประดับของประเทศก็ไม่ได้ใหญ่โตจึงไม่ได้มีความต้องการทองคำในปริมาณมากๆค่ะในขณะเดียวกันสมรังสีอ้างตัวเลขการส่งออกทองคำจากสิงคโปร์มากัมพูชากับตัวเลขทองคำในกัมพูชาที่ไม่สอดคล้องกันค่ะซึ่งอาจจะทำให้มองได้ว่ากัมพูชาถูกใช้เป็นทางผ่านของทองคำหรือไม่และเงินก้อนโตที่ใช้ซื้อทองคำเหล่านั้นมาจากไหนนะคะจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินจากขบวนการสแกมเมอร์ในประเทศด้วยหรือไม่ข้อสังเกตเหล่านี้เมื่อมาซ้อนทับกับกรณีการยึดทรัพย์เฉินจื้อและ Prince Group ของสหรัฐและอีกหลายชาติที่ยกระดับการกวาดล้างขบวนการสแกมเมอร์ในช่วงที่ผ่านมาทำให้สมรังสีมองว่ากัมพูชาภายใต้การนำของตระกูลฮุนอาจจะย้ายทองคำที่มาจากการฟอกเงินไปไว้ในประเทศที่ตะวันตกอาจจะยื่นมือเข้าไปตรวจสอบได้ยากหรือไม่ค่ะ แม้ว่าปัจจุบันจะยังบอกไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าตอนนี้กัมพูชาเก็บทองคำสำรองเอาไว้ที่ไหนบ้าง แต่จากข้อมูลของธนาคารแห่งชาติกัมพูชาเมื่อปี 2020 ชี้ว่าในปีนั้น กัมพูชาเก็บทองคำสำรองเอาไว้ 3 ที่หลักๆด้วยกันคุณผู้ชม แบ่งเป็นการนำไปลงทุนในธนาคารกลางอังกฤษกว่า 14 ตันเก็บเอาไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์ 12 ตันที่เหลือเนี่ยอยู่ในประเทศนะคะ โดยตามปกติแล้วค่ะประเทศต่างๆ มักจะนำทองคำไปฝากเอาไว้กับธนาคารที่มีความปลอดภัยสูงเพื่อให้ช่วยดูแลนะคะ ส่วนใหญ่มักจะใช้บริการห้องนิรภัยในฝั่งตะวันตกทั้งสหรัฐอังกฤษแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จุดนี้เองค่ะที่จีนเข้ามาอยู่ในสมการนี้ค่ะ นับตั้งแต่จีนผงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจแถวหน้าของโลก จีนพยายามเป็นแกนนำในการจัดตั้งระบบการเงินทางเลือก เพื่อลดการพึ่งพิงศูนย์กลางทางเศรษฐกิจในฝั่งตะวันตก และสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งการเป็นผู้ดูแลทองคำของประเทศอื่นๆ จะช่วยเสริมบทบาทเด่นของจีนบนเวทีโลกได้ไม่น้อย และอาจจะยกจีนขึ้นเทียบชั้นคลังสมบัติชั้นนำของโลกค่ะมองในด้านหนึ่งจุดนี้สมประโยชน์กับกัมพูชานะคะ ซึ่งนอกจากจะต้องการเอาใจจีนแล้ว กัมพูชายังได้ประโยชน์จากการฝากทองคำเอาไว้กับพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดด้วยค่ะ เพราะว่ากัมพูชาอาจจะมองว่าการทำแบบนี้จะช่วยลดความเสี่ยงของการถูกตรวจสอบจากหน่วยงานในประเทศโลกตะวันตกก็เป็นได้ค่ะ แม้ว่าการตั้งข้อสังเกตของสมรังสีในบางประเด็นจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลไปบ้าง แต่ต้องยอมรับนะคะว่าความจำเป็นเร่งด่วนของการร่วมมือกันระหว่างประเทศต่างๆ เพื่อกวาดล้างขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติที่หลอกลวงเหยื่อทั่วโลกเช่นนี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะ